ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้รับความเดือดร้อนจากบ้านใกล้เคียงประกอบกิจการร้านอาหารสร้างความเดือดร้อนและผลกระทบส่งกลิ่นเหม็น น้ำเน่าเสีย และเสียงดังรบกวน นายเจษฎา ปานถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการประชุมและมอบหมายให้นิติกรและเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและแก้ไขปัญหาร่วมกับสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคเก้า
ก็คือมีการสร้างปล่องดูดควันแต่เขาก็ไม่เคยดูดอ่าเขาไม่เคยทำ บอกว่าให้ไม่ให้เสียงดังเขาก็ยิ่งเสียงดังกว่าเก่านะคะก็คือเราทนมาทั้งหมดคนในหมู่บ้านนี้โดยรับเต็มๆประมาณหกหลังนะคะคือแปดปีที่ทนมาค่ะ
ความรู้สึกมันก็ยังไม่ได้ เราเลยไม่ได้เลี้ยงก็ไม่ได้มีอะไรกับอะไรไม่ได้อะไร
ครูก็ไม่มีนะแต่ว่าที่ครูเคยพูดเออเพราะว่า
ค่ะหนูก็ไม่ได้ไม่เคยเลยเพราะเราเคยเพราะว่าหนูกับครูก็เคยคุยกันแล้ว
ใช่ คุยกันครูก็บอกนั่นนะเออลูกอย่าจอดรถขวางเข้าบ้านเขาจะออกมาเขาก็ออกไม่ได้ครูเคยบอกหนูว่า
ใช่ อืม ก็หนูก็หนูก็มีรถหนูก็จะเอาไปจอดที่บ้านที่บ้านน้องหนูไม่เคยเอารถมาจอดข้าง
เออครูบอกว่าเสียงดังก็ให้ลดลงหรืออันนั้นครูก็บอกตรงเนี้ย เชื่อไหมครูก็ปิดหน้าต่างทุกวันแล้วครูก็ออกมาแต่เช้าอ่ะเออ
ใช่
นั่นอ่ะ ก็อยากให้ช่วยคิดหนูเนาะลูกเนาะช่วยกันได้บุญลูก
ก็หนูก็หนูก็มีหนูก็มีรถแต่หนูก็ไม่ได้เอามาจอดที่ไม่เคยจอดที่นี่เลยไม่เคยได้ใช้เลย
กฎหมายต่างๆก็เดี๋ยวทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ก็จำเป็นที่ต้องดำเนินการนะครับเข้าเข้าตัวไหนก็อาจจะต้องมีการเปรียบเทียบปรับ
ได้ ได้ได้ ได้ได้
อะไรไปตามกฎหมายเนาะ
ได้ได้
พิธีกรเทศบาล ที่
คนไหนต่อ
ที่เขาบอกว่ามันอาจจะเข้าข่ายการประกอบการเรื่องใบอนุญาต
การที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
โดยสุขภาพเหมือนกับว่าจะเป็น
สถานที่ที่ประกอบและสะสม
จำหน่ายอาหาร
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการสร้างความเดือดร้อนจริง จึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาและชี้แจงแนะนำให้ทางผู้ประกอบกิจการปรับปรุงแก้ไขในด้านกลิ่น เสียงดังรบกวน และการประกอบอาหารอย่างถูกสุขอนามัย เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหาหรือข้อขัดแย้งต่อกัน ซึ่งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายรับทราบในข้อตกลงและทางผู้ประกอบกิจการจะนำไปปรับปรุงตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ซึ่งปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขจนได้ข้อยุติแล้ว
น่าจะเหมาะสมกว่า
เรียนที่เทศบาลอีกนะคะและที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนะคะ วันนี้ก็คือได้รับความ เมตตาจากหน่วยงานของรัฐนะคะเข้ามาดูแลจาก สาธารณะสิ่งแวดล้อมเทศบาลแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ เทศบาลโดยตรงนะคะค่ะนะคะ ก็กราบขอบคุณค่ะในทุกหน่วยงานที่ช่วยวันนี้นะคะข่าวดีขอบคุณ
จังหวัดอุดรธานีสามารถยื่นเรื่องและติดตามสถานะร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง